สิ่งที่ได้คือได้ความคุ้มค่าได้ประโยชน์จากคอร์สนี้จริงๆ ทำให้เรารู้เลยว่าเทคนิคในการปิดการขายแบบมืออาชีพเนี่ย เขาใช้ประโยคแบบไหน สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสิริรัชกรชื่อเล่นชื่อกล้อง อาชีพที่ทำในปัจจุบันก็คืออาชีพอิสระ สาเหตุที่เข้ามาเรียนในคอร์สนี้ก็คือต้องการพัฒนาตนเอง อยากรู้ว่าปิดการขายแบบมืออาชีพเขาปิดการขายกันยังไง และก็มีความเชื่อมั่นในตัวของโค้ชแบงค์อยู่แล้ว จึงได้ตัดสินใจเข้ามาเรียนในคอร์สนี้ หลังจากเรียนคอร์สนี้แล้วได้อะไรนะคะ สิ่งที่ได้คือได้ความคุ้มค่าได้ประโยชน์จากคอร์สนี้จริงๆ ทำให้เรารู้เลยว่าเทคนิคในการปิดการขายแบบมืออาชีพเนี่ย เขาใช้ประโยคแบบไหน ซึ่งโค้ชแบงค์เองนะคะ จะปรับเราตั้งแต่ แรกก็คือปรับ mindset จนถึงเทคนิค อันล้ำค่าในเรื่องของการปิดการขายนั่นเอง เพื่อนๆคะ ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพเป็นนักขายหรืออาชีพอื่นๆ คอร์สนี้คือคำตอบสามารถนำไปปรับใช้ในอาชีพของตนเองได้ดีทีเดียว เพื่อนๆคะ อย่าปล่อยให้ความไม่รู้มาเป็นอุปสรรคในการทำงานของเรา ค่าของความรู้อาจจะแพง แต่ค่าของความไม่รู้แพงกว่าเสมอ ขอบคุณโค้ชแบงค์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ